เดียว แล้วก็ไหล่สอง
ไหล่เดียวสองไหล่
แล้วก็มือ
มือ
แล้วก็หัวใจแล้วก็ kiss อ่ะ3 4
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปเฉยไว้คนดี
อุ้ยเบื่อหรือใจ ขาดทุนรำไปทุกที
ไปได้แล้วค่ะนั่นอันนั้นคือยอมก็ได้ค่ะอุ้ยสื่อ หรือใจ ลอนสมาธิกับคำนิดนึง อ่ะ บีมาเล่นกับเบลสิคะ ไม่เพราะบีมกับเบลก็ยังต้อง connect กันอยู่ดีเป็นคู่รักแตกต่าง character แค่นั้นเองตอนนี้ต้องเชื่อเป็นคู่รัก อ่ะหนูร้องสองคน3 4
ตามใจครูเป็นไร
ก็ครูเคยคิดไม่ซื่อ
โทษเธอจะถือทำไม
จมูกอย่าหันมาไกล
เอ็ดไปใช้ไว้คนดี
อุ้ยเบื่อเหลือใจ
ระหว่างเหินฟ้ากับบีมคนไหนที่ทำให้หนู feel มากกว่ากัน
น่าจะบีมค่ะ เพราะว่าเหินฟ้าเหมือนยังไม่ค่อยกล้าเล่น
แข็งๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิ่งที่สัมผัสได้คือร่างกายก่อนเลย นะคะถ้ากล้องได้บันทึกภาพไว้ให้กล้อง ทำเป็นสองช่อง compare ระหว่างมือเหินฟ้ากับบีมนะคะพี่ไม่รู้เขาตัดหรือเปล่านะให้เห็นเลยว่า หนูเป็นว่า อันนี้มันเพื่อนชาย
ไม่ใช่
นึกออกปะแล้วคือไม่ได้อยากกอดเขาร่างกายมันก็จะฟ้องมาแบบนี้แต่ถ้า เอ้ย ชอบว่ะ เฮ้ยแม่งทำเป็นโอเขา เฮ้ย
เขินสุดใช่ไหม
นึกออกปะ มันต้องรู้สึก แล้วมันต้องใช้ inner จริงๆเพราะ inner เนี่ยถ้าถูกเนื้อต้องตัวกันเนี่ยถ้าเกิดในสายที่ผู้ชายผู้หญิงที่ มันต้องรู้สึกใช่ไหมคะบีมค่ะ โอเค อ่ะ work กันแล้วก็